โอเค สวัสดีครับผมอยู่ Master ว่าอีกเช่นเคยกับการ cast เกม Super Mega Champion ในโหมดของแมตช์ชนะนะครับผม โอเคตัวละครที่จะเล่นในวันนี้ก็คือ Northwest Skill นะครับผม ซึ่งในด่านนี้ผมเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะ ไม่ถึงแล้วเนี่ย ถึงสิ โอ้ no อ่ะ ไปช่วยอาร์เธอร์ดีกว่า อาร์เธอร์ก็เป็นระยะใกล้เหมือนกัน เรา support ได้เหมือนกัน แหม เอออาร์เธอร์ อาร์เธอร์หาย เดี๋ยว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 อาร์เธอร์ไปไหน โอเค เออผมไม่ได้รัดเออผมรัด เออ ใช่กูรัดทำไม
もっと狙撃の腕を磨いた方がいいよ。
โอเคเก็บสอง เออ ไปไหนต่ออาร์เธอร์ ผม support คุณเอง อ๋ออย่าไปสู้กับมัน มันอมตะ เฮ้ยเดี๋ยวเราพิงเรามีอาร์เธอร์สองตัวเหรอ แล้วแต่เลย
完璧。
เขาจริงมันชาร์จได้ไม่ใช่เหรอ
ここで消えてもらう。
เรียบร้อยหนีก่อนแป๊บ ไม่มีคน support แล้วนี่
部下を道具扱い。
หนีก่อน เฮ้ย เดี๋ยว
する資格なんてないから。
เราสู้กับใครอยู่ ช่วยทำลายอาร์เธอร์สินะ โอเค ช่วยอยู่ ช่วยช่วยอย่างเดียว อันน่าจะแปลงร่างอย่างเดียวเลยฝั่งนู้น อาร์เธอร์อ้า หนีปั๊บอืม support ได้แต่อย่าสู้ลงเอ้ยอาร์เธอร์ไปไปช่วยก่อนช่วยกูก่อนอาร์เธอร์สู้กูสู้เดี่ยวไม่ได้ ตัวไม่ได้ จบแน่อาร์เธอร์ไม่ support กูเลยอ่ะ
こういう時は
กูยอมก็ได้แวะ
頼らない方がいい。
อาร์เธอร์ทำไมมึงไม่ช่วยกูอ่ะ ไอเด็กเวรนี่ รอรอเกิดดีไหม รอเกิดตรงนี้แหละ แต่แบบนี้ก็จะไม่ช่วยใครเลยนะตรงนี้ เล่นให้ดูไงว่าถ้าจะ support เพื่อนต้องทำยังไง ถามว่ามันสู้เดี่ยวได้มันสู้ได้เว้ยผมแปลร่างมังกรก็สู้ได้แต่ว่าเออมีสองตัวนั่นเอง
初めてだけど
ถ้ามีสองตัวอย่าอย่าหวังเกิดเถอะ
一緒に頑張ろう。
เฮ้ยเดี๋ยว
まだ終わりじゃない。私をなめない。
โอเค
ここで
เหมือนไปร้านเขาอะ
メカを道具扱い。
อ้าวไอ้เวนเอ้ย ทำไมต้องเจอแต่ไอตัวนี้วะเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดและเป็นตัวที่ผมเนี่ยอยากจะเจอที่สุดเอ่อเกือบจะที่สุดอะ ตีทอง อย่าไปช่วย
ヘルメットさえなければ退場だった。
เอามันออกมา เอออะไรดี
メカを道具扱いする人。
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ เอ้า shit
完璧だね。
ผมไม่ชอบเข้าระยะประชิดผมจะไปแปลงร่างดีกว่า เดี๋ยว Oh shit
私ならやれる。
เอ้าเดี๋ยวขวามือ เอาฝ่ายแล้วดีกว่า ถ้าเข้าระยะใกล้จริงๆอ่ะควรจะเปลี่ยนเป็นหุ่นเอ่อร่างมังกรนะแต่ผมไม่อยากจะเข้าระยะประชิดไง ความจริงถามว่าจำเป็นที่ต้องเข้าระยะประชิดไหมความจริงก็คือไม่ แต่ผมไม่ชอบใช้ อ้าวไม่นะมันอมตะอยู่สู้ไม่ได้แฮะ ลดซีดีมังกรเนี่ยนะโอเค โอ้ my god มันมาแล้ว
ヘルメットさえなければ退場だったのに。
<laughs> เออ ทำไมตานี้ดูนำจังวะ นำสองเท่า Exit Shush แล้วขวามือ Exit Shush Oh no เดี๋ยวเฮอริเคนช่วยผมหน่อย เอ้า เฮ้ยทำไมวาร์ป เนี่ยผมวาร์ป เนี่ย ผมไปหาเฮอริเคนแล้วเว้ยแต่ผมวาร์ป ทำไมวาร์ปวะ
ヘルメットさえなければ退場だったのに。
มาจะชนะแล้วอีกสองนาทีอ่ะ
優れた操縦士はどんな
พี่เกมยากนะบอกเลย
完璧な。もっと射撃の腕を磨いた方がいいよ。
โอ้โห ไม่หนีเลยนะ ถ้าเจอดาริวตอนนี้คือหนีเลยนะ อ่ะมังกรก็มังกรวะ ไปไหนฮึ มังกรก็มังกรวะ เดี๋ยว
ヘルメットさえなければ退場だったのに。
อือหือ ลึก <laughs> ไม่ไหวแล้วโว้ย แต่เวลามันสั้นมากเลยนะ ถ้าไม่เข้าแล้วไปจริงๆไม่ต้องใช้ ถ้าไม่เข้าแล้วไปชิดไม่ต้องใช้ ต่อให้ท่าเดชหนีของมันแม่งก็สร้างดาเมจได้เว้ย มาของมาแล้วสินะ เนี่ยมังกรไม่ค่อยได้ใช้เลยอะผมไม่ค่อยได้เข้าระยะ ประชิดอะเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ ก็ดูศัตรูดิผมไปดาวนิวตันอะเขาก็ตายดิ คือดาวนิวตันอะเป็นตัวที่ผมจะไม่เข้าระยะประชิดแน่ๆอะ เก้าจุดห้า คือถ้าเป็นมังกรอาจจะได้มากกว่านี้อยู่นะแต่แบบก็มันเป็นดาวนิวตันอะจะสู้ยังไงอ่ะ